Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตา คนที่เกิดในวันเสาร์ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ชาววันเสาร์นะคะยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ชาววันเสาร์ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานของคุณนะคะตัวตนของคุณมาเป็น1เหรียญเลย นั่นบ่งบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองมากขึ้น ให้ความมีค่ากับตัวเองมากขึ้น พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุข และมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะคะ หลายคนจะมีพลังงานของการเริ่มต้น มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลง มีพลังงานของการได้รับข่าวดี ความสำเร็จสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ ใครที่กำลังมองหา การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่ รอคอยข่าวดีเรื่องการงาน การสอบ การแข่งขันต่างๆ ที่เรารอคอยผลลัพธ์ว่าจะเกิดความสำเร็จสมหวังเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาววันเสาร์ใครที่มีความฝันที่อยากจะทำงานในสายงานข้าราชการต้องมีการไปสอบไปแข่งขันเดินสายสอบเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะที่จะสมหวังสำเร็จ หรือหากใครกำลัง คิดที่จะขยับขยายตัวเองไปทำงานอยู่บริษัทต่างชาติ หรือกำลังคิดว่าอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับชาววันเสาร์เนาะ The Emperor เนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นความมั่นคงมากขึ้นในหลายๆอย่าง เริ่มจากตัวเราเองก่อน อย่างที่บอกไปเนาะ พลังงานตัวตนของคุณเนี่ย คุณมองให้ตัวเองมีค่ามากขึ้นในหลายๆมุมมองในหลายๆมิติ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราโฟกัสนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงหน้าที่การงานนะ แล้วก็เป้าหมายที่ชัดเจน พยายามไปอยู่ในจุดที่ คนที่เขาเคยมีประสบการณ์ไปเรียนรู้นะคะ ไปศึกษาหาข้อมูลเพื่อเพิ่มความรู้เพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวเองเกิดขึ้น มันก็จะมีความตั้งใจ มีความเอาจริงเอาจัง มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นมากขึ้น มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ ชาววันเสาร์เราอาจจะ อดทนทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ทำแล้วอาจจะไม่มีความสุข หรือทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ และยังไม่ได้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว ก็เลยอยากที่จะเดินตามความฝัน เพราะฉะนั้นนะคะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่า แรงกล้าแรงขับเคลื่อนพลังความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเนี่ยประจำเดือนพฤศจิกายนนี้มีสูงมากๆเนี่ยนะคะหลายคนจากที่เราใช้ความอดทนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมานานเราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องกล้าทำอะไรบางอย่างกล้าออกไปหางานใหม่กล้าออกไปสอบกล้าออกมาทำโปรเจกต์หรือว่าทำผลงานที่จะ ปรับตัวเองให้มันเกิดความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหากใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยฮะก็เริ่มมีการมองที่อยากจะลองลงทุนทำอะไรใหม่ๆดูบ้างลองปรับเปลี่ยนร้านรีโนเวทนะคะหรือว่า ปรับปรุงแพ็กเกจปรับปรุงกระบวนการระบบการขายระบบกิจการของเราเพื่อให้มันมีการพัฒนาที่ดีทันโลกทันสมัยนะคะการปรับปรุงการพยายามทำทุกอย่างให้มันไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นเพื่อที่เราต้องการที่จะ up level up skill ของตัวเราเอง up ภาพลักษณ์ของเรานะคะเพื่อให้มีแรงดึงดูดได้รับแรงศรัทธาจากคนรอบข้างด้วยนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยถือว่ามีเป้าหมายที่แบบชัดเจนขึ้นมากๆกับชีวิตแล้วเราก็จะมีไอเดียนะคะอยากทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำเสียดายทุกอย่างเลยนะคะบางท่านเนี่ยมีโปรเจกต์เก่ามีธุรกิจเก่ามีเพื่อนเก่าๆเข้ามาในชีวิตมาแนะนำให้เราได้ทำนู่นทำนี่ด้วยก็ทำให้คุณเองก็คิดมากขึ้นตัดสินใจมากขึ้นว่าจะลองกลับไปทุ่มเทในการตั้งใจทำอะไรเพิ่มดีไหมนะคะอยากทำเพิ่มอยากหารายได้เพิ่มอยากหา ประสบการณ์ให้กับชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมเนาะก็ถือว่าจะสมหวังสำเร็จสบายใจได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ใครที่โสดอยู่นะอยากจะบอกว่าตัวคุณเองให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเหมือนก็อาจจะเลือกเยอะนิดนึงนะชาววันเสาร์ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยต้องหน้าที่การงาน อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ต้องไม่เข้ามาแล้วมาทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ใจหรือว่ามาเดือดร้อน มา toxic กับคุณนะคะมาเป็นพลังงานลบรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการใครสักคนที่มาให้คำแนะนำหรือว่าปรึกษากันได้ในตอนเนี้ยคุณไม่อยากให้คำปรึกษาใครทั้งนั้นเพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คือคุณต้องการ up ตัวเอง นะคะเพิ่ม skill ตัวเองเพิ่มความก้าวหน้าให้กับตัวเองถ้าใครรู้สึกว่ามัน toxic มากไปมันเป็นพลังงานลบมากไปคุณก็จะเริ่ม fade ตัวออกห่างหรือใครที่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนเรื่องของสถานะหรือว่าเข้ามาแล้วเราประเมินดูมันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรแบบนี้ค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องคุณก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นเท่าไหร่ มีพลังงานของชาวธาตุไฟจะเข้ามาในชาววันเสาร์ด้วยนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ หรือว่าคนที่เกิดในชาวราศี กรกฎก็มีเกณฑ์นะคะ เกิดในชาวราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามา หรือว่าคนที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกับคุณพอสมควรเนาะ อาจจะเป็น รุ่นพี่ที่ทำงาน เป็น คนที่อายุระดับ 5-6 ปีขึ้นไป เป็นคนที่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะมีอายุมากกว่าคุณ มีประสบการณ์ มีความมั่นคงมากกว่าคุณเนี่ยที่จะเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะ ที่สำคัญเนี่ยใครที่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ว่าคุณกำลังโฟกัสเรื่องงานนะคะ ตั้งใจทำงานมากๆ ตั้งใจสร้าง ความมั่นคงให้กับชีวิตมากๆ ก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจแฟนเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้สนใจคนรักเท่าไหร่ ต่างคนต่างทำงาน ทำ OT เพิ่มขึ้น ทำงานเสริมเพิ่มขึ้นนะคะ คือทำทุกอย่างที่เรารู้สึกว่ามันได้เงินมา หรือว่ามันทำแล้วเรารู้สึกว่า เรา มีคุณค่ากับตัวเอง หรือออกไปทำอะไรเพื่อตัวเองเนาะ มันก็จะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ มีเรื่องของระยะห่าง ใครที่มีปัญหากันเนี่ย มันยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ ชาววันเสาร์ สถานการณ์มันก็ยังระหองระแหงอยู่ เราอาจจะเลือกในการนิ่งเงียบใส่กัน ไม่เคลียร์ ไม่เปิดใจคุย เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งๆเรื่องของตัวเองด้วยนะคะ ไอ้ปัญหาที่มันคาราคาซัง ปัญหาที่เราใช้ความอดทนกันมานานเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ มันยังไม่ได้เคลียร์ มันยังไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมา อาจจะมีเรื่องอื่นมา กลบเกลื่อนลบเลือนกันไปก่อนนะ เรื่องดีเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ ตามประสาคนรัก เลยทำให้ความรักเนี่ย จริงๆมันยังมีความมั่นคง หลายท่านนะคะ จริงๆแล้ว ก็ยังเห็นถึงความที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่า ใช่แบบ 100% แต่ด้วยวันเวลาที่เราคบกันมา ด้วยคนรอบข้างที่ก็ค่อนข้างคาดหวังให้เราสองคนเป็นฝั่งเป็นฝา ก็อาจจะมีการลัดขั้นตอนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน การสร้างครอบครัวนะคะ การซื้อบ้าน การซื้อรถ การซื้อทรัพย์สิน การตั้งใจเก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่จะทำให้สถานภาพความรักของเรามันมีความยั่งยืนมั่นคงมากขึ้นนะ มันก็จะเป็นสถานการณ์ที่เรื่องจุกจิก เรื่องเล็กน้อย เรื่อง ความไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ค่ะ เราอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งนั้นเท่าไหร่แล้ว นะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องที่มันค่อนข้าง จริงจัง เรื่องที่มันรู้สึกว่าคุยแล้วเรามองเห็นอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้ระวังด้วยละกันเนาะ ในวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นที่น่ากังวล ถ้าเราต้องคุยกันในจุดที่เรารู้สึกว่ามัน มันควรที่จะต้องมีเหตุและผล แต่ก็อย่าลืมนะคะความรู้สึกความเข้าใจกันเนี่ยถ้าเราประเมินดูแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ผ่อนคลายลงในหลายๆเรื่องเนี่ยก็ลองมาคุยอาจจะเริ่มจากการคุยแบบหยอกล้อกันก่อนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์มันตึงไปแล้วก็ค่อยๆปลดล็อกความรู้สึกในใจว่าเราไม่ชอบเขาตะคอกใส่เราไม่ชอบเขานิ่งเงียบหายไปคือต้องเคลียร์ใจกันนะคะเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยงั้นเดี๋ยวมันจะสะสมไปในอนาคตนะบางทีเนี่ยเราใช้ความอดทนเนี่ยพลังงานของชาววันเสาร์เนี่ยค่ะมันมี The Hangman มันบ่งบอกถึงการที่คุณกำลังใช้ความอดทนกับความรัก ซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะมองแล้วแหละว่ามันก็ยังมีข้อดี แต่ไอ้ข้อเสียมันก็ยังมีซึ่งณวันนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบจริงๆจังๆเนี่ยการปรับเปลี่ยนการเรียนรู้การปรับจูนเนี่ยมันยังพอทำได้แต่หากเราใช้ความอดทนไปเรื่อยๆแล้วเราไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะยากกับการปรับจูนนะคะก็ค่อยๆปรับนะคะเพราะว่าเนี่ยก้าวไม้เท้ามันบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาสถานการณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะจนทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีความโดดเดี่ยวทั้งที่คุณมีคนรักนะทั้งที่คุณก็มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดคนรักก็ยังรักคุณอยู่ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปรับจูนค่อยๆปรับตัวในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อนนะคะชาววันเสาร์การเงินก็ดีมากเลยใครรอคอยเงินก้อนนะคะรอคอยเงินโบนัสนะการที่ เราอาจจะรอการปรับเงินประจำตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะหารายได้ได้หลายช่องทางมากขึ้นด้วยความกระตือรือร้นของคุณด้วยความมุ่งมั่นของคุณตั้งใจทำมีไอเดียใหม่ๆอยากทำนู่นนี่นั่นนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้แบบถือว่าเยอะเลยแหละได้เงินก้อนมาแล้วก็เป็นช่วงที่ชาววันเสาร์ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีไอเดียอยากจ่ายอยากไปนู่นมานี่แต่คุณมีสติในการใช้เงินมากขึ้นคุณมีการวางแผนคุณมีความเข้มแข็งอยู่กับกิเลสต่างๆนะพยายามที่จะอดทนกับการใช้จ่ายมีเป้าหมายในการใช้จ่ายที่ชัดเจนมากขึ้นก็เลยทำให้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเราจะเริ่มจับเงินได้แบบเป็นก้อนแล้วได้เห็นแล้วว่าเงินก้อนมันเป็นยังไงเนี่ยนะคะเราก็จะอยู่ใน ระบบการใช้จ่ายของเราได้แบบตรงเป๊ะๆเลยถือว่า perfect มากๆเรื่องเงินนะคะสบายใจได้ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากนะคะชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะหรือว่า ทักเข้ามาดูดวงส่วนตัวเพื่อเป็นรายละเอียดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชาววันเสาร์ทุกท่านสวัสดีค่ะ